สวัสดีครับวันนี้จะมา แนะนำนะครับ เรื่องการติดสติ๊กเกอร์ฝ้านะครับ ไม่ว่าจะติดห้องน้ำหรือว่าออฟฟิศหรือว่าบ้านนะครับ เราจะมีวัตถุประสงค์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เช่นห้องน้ำก็จะต้องการความทึบเป็นพิเศษ แล้วก็ ถ้าเป็นออฟฟิศก็อาจจะพราง ให้มีสมาธิในการทำงานนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่ามีสติ๊กเกอร์ฝ้ากี่แบบกี่ชนิดใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็ ใช้อย่างไรให้มันตรงตามวัตถุประสงค์นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับแบบแรกนะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ฝ้าธรรมดานะครับ ตัวนี้มันจะ มีเนื้อขุ่นระดับกลางๆนะครับ ก็ใช้กับงานทั่วไป สำหรับบังสายตาในออฟฟิศนะครับ ประตูหรือหน้าต่างก็ได้เพิ่มความเป็นส่วนตัวสามารถตัดลวดลายได้นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับสติ๊กเกอร์ฝ้าขาวนมนะครับ ก็คุณลักษณะของสติ๊กเกอร์ฝ้าขาวนมตัวนี้จะมีสีค่อนข้างจะขาวกว่าเพื่อนนะครับ เหมาะกับการที่จะไปพิมพ์ งานพิมพ์ต่างๆนะครับ ที่สำหรับไปติดกระจกนะ ส่วนสติ๊กเกอร์ฝ้าต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นฝ้าวิ้งนะครับ จะมีความทึบมากกว่าสติ๊กเกอร์ฝ้าตัวอื่นนะครับ เหมาะกับการเอาไปติดห้องน้ำก็จะต้องการความทึบ มากกว่าฝ้าธรรมดานะครับ ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำวันนี้นะครับ เป็นฝ้าของ 3M นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษมากกว่าฝ้าตัวอื่นทั้ง 3 ตัวรวมกันเลยนะครับ จะมารวมข้อดีกันอยู่ที่ฝ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีความมองยากมากกว่าสติกเกอร์ฝ้าตัวอื่น แต่ความโปร่งแสงก็ใกล้เคียงกันครับก็สามารถพิมพ์ รูปหรือโลโก้ลงไปได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะทนทานกว่า เนื้อก็จะ มีความละเอียดสวยกว่าอยู่แล้วนะครับ เวลาไดคัตนะครับ เราก็จะใช้เครื่องมิมากิญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องไดคัตงานนะครับ ก็จะมีความแม่นยำที่ดีมากๆนะครับ สามารถตัดงานขนาดใหญ่ได้ ส่วนงานพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมิมากิ เครื่องญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ และนี่คือเนื้อสติกเกอร์ฝ้าธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝ้าวิ้งนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ เราก็จะเห็นเป็นเกล็ดวิ้ง นี่เป็นฝ้าขาวนมครับ และสุดท้ายก็เป็นฝ้า 3M นะครับ และถ้าสนใจนะครับจะติดสติกเกอร์ฝ้าสติกเกอร์ติดกระจกกับเรานะครับ แอดไลน์ เป็น Official Line นะครับ RUSH STICKER มีแอดอยู่ข้างหน้านะครับแอด RUSH STICKER นะครับ หรือจะเข้าไปชมผลงานได้ในเว็บไซต์ สวัสดีครับ